สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ช่องแม่โจ้ Channel พาเข้าเมืองเด้อจ้า มื้อนี้พา มาเซ็นทรัลศรีราชาเด้อพี่น้องค่ะ บรรยากาศเซ็นทรัลศรีราชาเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศดีค่ะ บรรยากาศดี มื้อนี้พาเข้าเมืองค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะคะ พี่น้องบรรยากาศ เซ็นทรัลศรีราชาค่ะวันนี้ อ่าพามากินข้าวเด้อค่ะมาเปิดหูเปิดตาเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ไปกินข้าวนำแม่โจ้เด้อค่ะเด้อพี่น้องไปกินข้าวนำแม่โจ้เนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศค่ะ บรรยากาศสวยไหมคะ บรรยากาศสวยเนาะจ้ะพี่น้องจ้า แม่หมุนกล้องให้เบิ่งเด้อ <laughs> ค่ะพี่น้องโอเค ค่ะพามาเที่ยวเนาะค่ะมื้อนี้มาเปิดหูเปิดตาเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ไปกินข้าวนำกันค่ะ มันเท่าไหร่ร้อยกว่าเอง ใช่ไหม พี่น้องมื้อนี้แม่โจ้ก็พามาอ่ากินข้าวอยู่ศูนย์อาหารเซ็นทรัลศรีราชาเด้อค่ะจะเป็นอ่าอาหารหลากหลายเนาะจ้ะเนาะมีส้มตำมีขนมจีนมีก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะเนาะอาหารตามสั่งค่ะมื้อนี้แม่โจ้ก็เลือกที่จะกินเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือน่ะเด้อค่ะเด้อก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือแจวระยองค่ะมากินนำกันค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศบรรยากาศดีดีค่ะพี่น้องค่ะจะมีหลากหลายร้านเนาะจ้ะพี่น้องบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆนำแม่โจ้เด้อจ้ะเด้อกินก๋วยเตี๋ยวค่ะบรรยากาศก็จะประมาณนี้ล่ะเนาะค่ะพี่น้องวันนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะค่ะเนาะบรรยากาศก็คนก็เยอะๆแน่เนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้าบรรยากาศดีอยู่ค่ะค่ะพี่น้องเป็นอ่าน้ำตกเรือเนาะค่ะน้ำอ่าน้ำตกหมูเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเด้อจ้ะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเรือแจวระยองเนาะค่ะเนาะแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้ะอ่ามื้อนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้องมากินนอกบ้านเนาะจ้ะอยู่อ่าศูนย์อาหารบรรยากาศดีค่ะ
ข้าวคลุกกะปิ
อันพ่อรวยเพิ่นกินข้าวหยังก่อพ่อ
ข้าวคลุกกะปิ
อ๋อเป็นเหมือนน้ำพริกรวมนะคะข้าวไข่เจียวเสน่ห์น้ำพริกค่ะเนาะอันนี้เป็นของอ่าคุณสามีเด้อจ้ะเด้อเขาก็กินแบบเป็นอาหารคลีนน้ำพริกเสน่ห์จันทร์ค่ะนะวะ
แซ่บปะ นะแซ่บปะ
อันนี้เป็นของลูกสาวค่ะกินเหมือนกันกับแม่เนาะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือจ้ะสะออนไข่เป็ดเนาะจ้ะเป็นตาแซ่บอันนี้เป็นน้ำพริกเสน่ห์จันทร์ของเปิดเวอร์เด้อจ้านี่เป็นของแม่โจเนาะค่ะเนาะมาค่ะไข่เป็ดลาวาพี่น้องไข่ลาวานี่ค่ะก็มีตับมีอ่าเป็นลูกชิ้นหมูเนาะจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหมูเด้อจ้ะเด้อนี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศโดยรอบเนาะจ้ะพี่น้องผู้คนก็เยอะแยะเนาะค่ะเนาะซึ่งเป็นวันตรุษจีนเด้อค่ะเด้อผู้คนก็จะเยอะแยะน้อยเพราะว่าเป็นเหมือนเขาเจ้ามาเที่ยวเนาะพี่น้องจ้ะบรรยากาศดีค่ะบรรยากาศโดยรอบเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้ามากินข้าวนอกบ้านมาทานอาหารนอกบ้านมา พาพี่พาน้องมาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้องจ้า เป็นบรรยากาศจ้าบรรยากาศโดยรอบข้างในห้างก็จะอ่ามีท็อปเนาะค่ะเนาะท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตจังซี่เนาะค่ะเนาะ อ่าซึ่งศูนย์อาหารของเซ็นทรัลศรีราชาก็ มีหลากหลายอย่างให้เลือกเนาะจ้าพี่น้องจ้า
กินบ่เข้าเลย กินบ่เข้า
ค่ะพี่พี่น้องๆแม่โจ้ให้เบิ่งบรรยากาศเด้อจ้ะเด้อมากินก๋วยเตี๋ยวนำกัน บรรยากาศก็จะมีประมาณนี้แหละเนาะจ้าพี่น้องจ้า นี่ก็เป็นมะระไก่ตุ๋นเนาะก๋วยเตี๋ยวคือกันค่ะเนาะ โอเคค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวนอกบ้านเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องค่ะอันนี้เป็นของพ่อรวยจ้า เป็นของ เป็นของแม่โจ้เด้อค่ะเด้อ มาค่ะมากินข้าวแซ่บๆนำกันพี่น้องค่ะ กับพาพี่พาน้องมาเที่ยวเนาะค่ะเนาะ ศูนย์อาหารอ่าเซ็นทรัลศรีราชาเนาะจ้ะเนาะ เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินก๋วยเตี๋ยวเด้อค่ะแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง มาเที่ยวเปิดหูเปิดตาเนาะจ้าพี่น้องจ้า โอเคค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้แม่ก็พามากินข้าวนอกบ้านเนาะค่ะเนาะอยู่เซ็นทรัลศรีราชาเด้อค่ะเด้อ ที่ศูนย์อาหารเซ็นทรัลศรีราชา ชลบุรีเนี่ยแหละเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะทุกการติดตามทุกการรับชมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ตอนเหยียบเข้าไม่เลย
ค่ะฝากช่องน้อยๆของแม่โจ้ Channel เด้อค่ะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจเพื่อให้แม่โจ้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในเด้อค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย